เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS
ฉันเนี่ยนางร้องเพลงใช่ไหมแต่ดิฉันเนี่ยจะร้องไห้
ใช่ ทำไมทำไมทำไม
เพราะข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวที่มีคนเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์ใน
อ๋อ
TikTok ของน้องเบสนะ
เกิดอะไรขึ้น อ่า
ซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องเบสเนี่ยเขามีการอัพคลิปวิดีโอ
อืม
เป็นคลิปน่ารักน่ารักค่ะกับน้องตงตงซึ่งต้องบอกว่าหลายๆคนก็บอกเลยนะว่านะน้องเบสเนี่ยก็คือยูทูบเบอร์ถูกไหมเขาก็จะมีการอัพคลิปให้เราได้เห็นบ่อยๆในอิริยาบถต่างๆและการที่เขาเนี่ยมีเพื่อนสนิทเพื่อนชายเนี่ยอย่างน้องตงตงเนี่ย
อืม อ่า
การที่แสดงอิริยาบถต่างๆแล้วยังไงล่ะมันผิดตรงไหนคะถูกไหม
เออ
ซึ่งมันมีคนค่ะเข้าไปคอมเมนต์ว่าไงรู้ไหมคะคุณผู้ชมขาบอกแบบนี้เลยค่ะว่าเขาอยู่กินเป็นผัวเมียกันแล้วเหรอนี่ดิฉันบอกแบบนี้เลยพูดแล้วโกรธมากเพราะอะไรรู้ไหมคือโกรธกับการที่คุณเนี่ยมาโพสต์ข้อความแบบนี้
อ่า อ่า โอ๊ย คุณแม่โอ๊ย ยังไงอุ้ยตายแล้ว ฉันตกใจมาก
ได้อย่างไรเพราะว่าน้องเนี่ยอย่างที่บอกค่ะเป็นยูทูบเบอร์คุณผู้ชมการที่เป็นยูทูบเบอร์น้องเนี่ยจะอัพอิริยาบถต่างๆหรือว่าเรื่องราวของตัวเองชีวิตของตัวเอง
โอ้ อุ้ยตายแล้ว เออ เออ
มาให้เราได้เห็น
เออ
คือคนชอบก็จะมีความสุขแต่ถ้าคนไม่ชอบเนี่ยก็เลื่อนผ่านไปก็จบปะแต่คุณเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้อ่ะเดี๋ยวดูนะ
คอมเมนต์ว่า
เราไม่ค่อยอยากให้ค่ากับคอมเมนต์เหล่านี้เลยคุณผู้ชมมันบั่นทอนจิตใจเขาอยู่กินเป็นผัวเมียกันแล้วหรอ
เออคอมเมนต์ว่ายังไงแม่ อืม อุตะ
ถ้าไม่ใช่ผัวเมียนะเอาเท้ามาตบหน้าเลยค่ะ
เออเท้า
กอดกันถูกเนื้อต้องตัวกันสักขนาดนี้
โอ้ตายแล้ว
ผัวเมียกันก็ทำแบบนี้แหละ
โอ
อีบ้า
้
คนที่เป็นผัวเมียกันบางคู่เขายังไม่ทำกันขนาดนี้เลย
ไอ้นี่คอมเมนต์แรงนะ
ถูกซึ่งคุณไม่มองล่ะว่าเพื่อนกัน
อืม อ่า
ชายหญิงปกติเนี่ยกอดกันได้
อืม
ถูกไหมกอดกันได้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่
อ่า อ่า
และที่สำคัญคลิปนั้นเนี่ยน้องโพสต์เป็นสาธารณะนั่นหมายความว่าให้
อ่า เขาเปิดเผย
เปิดเผย
อืม
ให้ทุกคนได้เห็นหมดว่าทำอะไรอยู่
อืม
และคลิปนั้นเป็นคลิปที่น้องตงตงนอนอยู่คุณผู้ชม
อ่า
นอนอยู่ไม่ได้นอนบนเตียงนอนด้วยนะนอนที่โซฟา
อ๋
นอนที่โซฟา และเชื่อว่าเป็นโซฟาด้านล่างไม่ใช่โซฟาด้านบน
อืม คือเอาจริงๆนะถ้าเราไปดูปุ๊บแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเราเลื่อนผ่านเลย
ค่ะ ถูก
ไม่ต้องไปคอมเมนต์ที่มันเป็นลบในทางที่ไม่ดีเพราะบางทีเนี่ยพอคุณคอมเมนต์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้บั่นทอนความรู้สึกของคนที่เขาทำคลิปออกมาให้คุณดู
ถูก ค่ะ อ่ะไปดูคลิปนี้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปเจ้าปัญหานะ
อ๋อคลิปนี้หนูได้ดู
โอ้
โอ๊ยตายแล้
ย คุณคะแค่คลิปเดียวเนี่ยสามารถไปถามถึงเรื่องว่าเขาเป็นผัวเป็นเมียกันเลยเหรอเพราะอะไรคุณสังเกตดีๆว่าเขาเนี่ยนั่งอยู่ดิฉันเชื่อว่าเป็นชั้นหนึ่งของด้านล่างของชั้นล่าง
ว ของบ้านแน่นอน
ของบ้านและคนในบ้านเนี่ยไม่ได้มีแค่เบสกับตงตงมีอยู่กันหลายคนน้องชายของน้องเบสคุณพ่อสมรักก็อยู่นะคุณยายคุณแม่ก็อยู่รวมไปถึงค่ะดูแสงก่อนคุณดูแสงนี่มันไม่ใช่เวลากลางคืนนะจ๊ะ
คุณแม่ก็อยู่ เออ มันกลางวัน
นี่มันเป็นเวลากลางวัน รวมไปถึงเนี่ยและคุณเชื่อได้อย่างไรว่าการที่น้องตงตงเนี่ยหลับ ไม่แอปหรอ อ่ะไม่ถ่ายคอนเทนต์หรอ
บางทีเขาอาจสร้างเป็นคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมได้มีความสุข
แกล้งหลับ ถูก แกล้งหลับก็เป็นได้และน้องตงตงเนี่ยเขาย้ำกันอยู่เสมอนะว่าเนี่ยมาบ้านเบสก็จริงแล้วก็กลับ
อืม อืม
มาแล้วก็กลับบ้านเขาก็มีคอนโดเขาก็มี
อ่า
มาเล่นกันถ่ายคอนเทนต์กันเสร็จหลังจากนั้นอ่ะกินข้าวอะไรกันไป
อ่า
หรือถึงแม้ว่าถ้าน้องเนี่ยกลับบ้านไม่ได้เชื่อว่านะบ้านน้องเบสเนี่ยมีห้องเหลือ
เออ
มีห้องเหลือก็นอนกันอีกห้องนึงหรือนอนกับน้องชายของน้องเบสก็ได้
คือเอาจริงๆนะสองคนนี้เนี่ยการที่เขาคบหาดูใจกันเนี่ยมันอยู่ในสายตาผู้ใหญ่อยู่แล้วตั้งแต่แรก
ค่ะ ถูก
ดังนั้นการที่เขาไปมาหาสู่กันหรือว่าทำคลิปอะไรแบบนี้ออกมามันเป็นเรื่องที่ไม่แปลกมันอาจจะเป็นเรื่องที่ปกติด้วยซ้ำ
ค่ะ
เพราะหนึ่งถ้าคุณไม่ชอบอย่างที่บอกเลื่อนผ่านจ้ะ
จริง
แต่ถ้าคุณชอบก็ให้คอมเมนต์เป็นกำลังใจดีกว่าเนาะในยุคแบบนี้ด้วย
จริงแล้วไปคอมเมนต์ใต้คลิปเขาเลยนะ
นะครับ โอ้ไปคอมเมนต์แบบมันไม่สุภาพไงบางทีมันใช้คำมันไม่ค่อยโอเค
ขอโทษคุณผู้ชมด้วยนะที่ดิฉันเนี่ยโกรธขึ้นมา
เออ โอ้แม่ของขึ้นเลยเนาะน้องตกใจเลยอ่ะ
ใช่ดิฉันเป็นไบโพล่านิดนึงเวลาที่เจอข่าวอะไรแบบนี้เนี่ยก็คือเข้าใจอารมณ์ของน้องแหละบางทีน้องเบสกับน้องตรงเนี่ยเขาพูดไม่ได้ดิฉันก็ขออนุญาตเป็นสื่อในการที่นำเสนอละกัน
เออ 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 คือเอาจริงๆเขาไม่ได้ทำอะไรเสียหายเลยถ้าเรามองกันโดยรวมคุณผู้ชมนะครับ
ใช่ ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยบางคอมเมนต์จริงๆที่ไปคอมเมนต์เนี่ยมันแรงเกินไปจริงๆบางทีคนที่เขาทำคลิปออกมาเขารู้สึกนะแต่อย่างที่แม่บอกเขาอาจจะไม่พูด
จริง ใช่
เนาะ
อ่ะเป็นสิ่งสำคัญดิฉันใจเบาๆใจร่มๆ
เออ